สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Star Payakorn ขอนำเสนอดวงชะตาช่วงต้นปีพุทธศักราช 2566 ทางด้านการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าลืมกดติดตามช่อง Star Payakorn ไว้ด้วยนะครับ ดวงด้านการงาน ตั้งแต่ต้นปี 2566 จนถึงวันที่ 15 มกราคม ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะสถิตอยู่ในภพกดุมภะได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชค ส่งผลดีด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงนี้การทำงานได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ การลงทุนได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคม จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะโคจรมาสถิตอยู่ในภพสหัชชะ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสร่วมงานหรือร่วมลงทุนกับเพื่อนฝูง คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน มีการเข้าสังคม การพบปะ การคบค้าสมาคม การเจรจาธุรกิจการค้า ในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 15 มีนาคม ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพพันธุ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสทำงานร่วมกับครอบครัว ญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องงาน อาจจะได้ร่วมงานหรือร่วมลงทุนเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ และในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคม จนถึงวันที่ 14 เมษายน ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพปุตตะ ทำมุมตรีโกณถึงเรือนลัคนาของเจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาให้รับผิดชอบ ท่านจะมีคนส่งเสริมและช่วยเหลือให้งานประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ดวงด้านการเงิน ตั้งแต่ต้นปี 2566 จนถึงวันที่ 19 เมษายน ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนกดุมภะและปุตตะ สถิตอยู่ในภพปุตตะได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก มีความมั่นคง มีช่องทางการหาเงินใหม่ๆเข้ามาหลายช่องทาง การเงินมีสภาพคล่อง ฐานะทางการเงินมีความมั่นคง ส่วนดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะ สถิตอยู่ในภพกดุมภะตั้งแต่ต้นปี 2566 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโชคลาภทางการเงิน การเจรจาติดต่อสื่อสารด้านการเงินจะประสบความสำเร็จ บางท่านจะได้เงินจากการสูญเสียหรือการเจ็บป่วย เงินประกันชีวิต เงินมรดก เงินชดเชยค่าสินไหมทดแทน หรือได้ทรัพย์ที่ได้จากการสูญเสีย ในช่วงระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพสหัชชะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้โชคลาภจากเพื่อนฝูง คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน จากการเข้าสังคม การพบปะ การคบค้าสมาคม การเจรจาธุรกิจการค้า ต่อมาในช่วงระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 11 มีนาคม ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพพันธุ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้โชคลาภจากญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ ท่านอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ การเจรจาเรื่องมรดก การทำธุรกรรมด้านการเงิน หรือการย้ายที่อยู่อาศัย ในช่วงระหว่างวันที่ 11 มีนาคม จนถึงวันที่ 30 มีนาคม ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพปุตตะทำมุมตรีโกณถึงเรือนลัคนาของเจ้าชะตา ดาวพุธมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ราชบัณฑิต ส่งผลให้การเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจการค้าของชาวลัคนาราศีพิจิก จะประสบกับความสำเร็จ ส่งผลดีทางด้านการเงิน ท่านอาจจะมีรายได้จากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือมีโชคลาภจากบุตรบริวาร และในช่วงระหว่างวันที่ 30 มีนาคม จนถึงวันที่ 2 พฤษภาคม ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในภพอริ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเรื่องต้องสูญเสียเงิน มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ในช่วงนี้การทำธุรกิจการค้าหรือการลงทุนควรชะลอเอาไว้ก่อน เพราะมีโอกาสขาดทุนสูง อาจจะทำให้ท่านมีปัญหาในเรื่องหนี้สินพัวพันและลุงลัง ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นคำพยากรณ์ในภาพรวม ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าลัคนาราศีเดียวกัน เพราะแต่ละคนมีพื้นดวงชะตากำเนิด ทักษาจร และทักษะกำเนิดแตกต่างกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Star Payakorn แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ